องค์การบริหารส่วนจังหวัดอำนาจเจริญร่วมการประชุมขับเคลื่อนและติดตามนโยบายของรัฐบาลและภารกิจสำคัญของกระทรวงมหาดไทย วันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางสาววันเพ็ญตั้งสกุลนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอำนาจเจริญเข้าร่วมการประชุมขับเคลื่อนและติดตามนโยบายของรัฐบาลและภารกิจสำคัญของกระทรวงมหาดไทยโดยมีนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานผ่านระบบการประชุมทางไกลผ่านจอภาพวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ณห้องประชุมราชสีห์ชั้นสามศาลากลางจังหวัดอำนาจเจริญ องค์การบริหารส่วนจังหวัดอำนาจเจริญเข้ารับมอบเกียรติบัตรและประดับเครื่องหมายปีกร่มทหารบกสัมพันธ์จากกองทัพบก วันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกานางสาววันเพ็ญตั้งสกุลนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอำนาจเจริญเข้ารับมอบเกียรติบัตรและประดับเครื่องหมายปีกร่มทหารบกสัมพันธ์จากกองทัพบกโดยกอรมนจังหวัดอำนาจเจริญได้มอบให้แก่ผู้ประกอบคุณงามความดีให้กับจังหวัดอำนาจเจริญทั้งยังได้ให้การสนับสนุนกิจกรรมของกองทัพบกและได้ผ่านการทดสอบกำลังใจกระโดดหอสูง สามสิบสี่ ฟุตจึงมีศักดิ์และสิทธิ์ในการประดับเครื่องหมายแสดงความสามารถของกองทัพบกโดยมีนายสนีส้มเขียวหวานรองผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญเป็นประธานในครั้งนี้ณห้องประชุมติดตามสถานการณ์ความมั่นคงชั้นสองศาลากลางจังหวัดอำนาจเจริญ องค์การบริหารส่วนจังหวัดอำนาจเจริญส่งมอบบ้านตามโครงการปรับสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัยหรือบริการขั้นพื้นฐานประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางสาววันเพ็ญตั้งสกุลนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอำนาจเจริญพร้อมด้วยสจนิยมอรชัยพานิชกุลสมาชิกสภาการบริหารส่วนจังหวัดอำนาจเจริญนายวิสุทธิ์สิริคุณผู้อำนวยการกองสาธารณสุขนายสิทธิพงษ์พงเสือหัวหน้าฝ่ายสวัสดิการสังคมพร้อมข้าราชการเจ้าหน้าที่กองสวัสดิการสังคมและเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขลงพื้นที่ส่งมอบที่อยู่อาศัยภายหลังได้รับการซ่อมแซมที่อยู่อาศัยสำหรับผู้ที่จำเป็นต้องได้รับการฟื้นฟูสมรรถภาพซึ่งได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากกองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพจังหวัดอำนาจเจริญตามโครงการปรับสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัยหรือบริการขั้นพื้นฐานประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก องค์การบริหารส่วนจังหวัดอำนาจเจริญร่วมคิกออฟฉีดวัคซีน เอช พี วี เข็มแรกนักเรียนหญิงพร้อมกันทั่วประเทศ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีนางสาววันเพ็ญตั้งสกุลนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอำนาจเจริญพร้อมด้วยนายแพทย์ปฐมพงศ์ปรุโปร่งนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอำนาจเจริญและแพทย์หญิงอุไรวรรณจำนันสิริผู้อำนวยการโรงพยาบาลอำนาจเจริญร่วมคิกออฟกิจกรรมรณรงค์ฉีดวัคซีน เอช พี วี ป้องกันมะเร็งปากมดลูกในหญิงอายุ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ ปีอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญณโรงเรียนอเวมาริอาอำนาจเจริญอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญ องค์การบริหารส่วนจังหวัดอำนาจเจริญร่วมพิธีเปิดการแข่งขันทักษะงานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ระดับเขตพื้นที่การศึกษาคัดเลือกตัวแทนเข้าร่วมการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติภาคตะวันออกเฉียงเหนือ วันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกานางสาววันเพ็ญตั้งสกุลนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอำนาจเจริญร่วมพิธีเปิดการแข่งขันทักษะงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีว่าที่ร้อยตรีวิชากรวงจริยกรผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำนาจเจริญเป็นประธานในพิธีณโดมโรงเรียนอนุบาลอำนาจเจริญอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญ องค์การบริหารส่วนจังหวัดอำนาจเจริญร่วมงานวันรวมน้ำใจให้กาชาดจังหวัดอำนาจเจริญประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีนางสาววันเพ็ญตั้งสกุลนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอำนาจเจริญพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการในสังกัดร่วมบริจาคเงินจำนวน หนึ่งหมื่น บาทในวันรวมน้ำใจให้กาชาดจังหวัดอำนาจเจริญประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สนามหน้าจวนผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญโดยมีนายสนีส้มเขียวหวานรองผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญและนางภูษณีส้มเขียวหวานรักษาราชการแทนนายกเหล่ากาชาดจังหวัดอำนาจเจริญกล่าววัตถุประสงค์ในการจัดงานในครั้งนี้การจัดงานในครั้งนี้จัดโดยเหล่ากาชาดจังหวัดอำนาจเจริญมีวัตถุประสงค์เพื่อรวบรวมและจัดหาวัสดุสิ่งของในการช่วยเหลือและสงเคราะห์ผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาสและกิจกรรมสาธารณกุศลต่างๆในพื้นที่จังหวัดอำนาจเจริญ